ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวจี้เครื่องรางใหม่ล่าสุด ธนูแลนด์มาร์ค ฉันปิดมาในราคา 8,500 ถือว่าเป็นราคาที่แรงนะ ราคาแรงอ่ะ ก็ยังดีกว่าราคาล็อก แต่ขอได้ไหมล่ะ ไม่มีใครอยากเจอราคาที่แรง ราคาที่ล็อกหรอก แต่มันก็นะ ต้องเจอราคานี้กันบ้างแหละ จริงๆเนี่ยคลิปเนี้ยจะต้องลงนานแล้ว แต่ปัญหาคือ มันไม่ได้ยินเสียงฉัน มันไม่ได้ยินเสียงฉันเธอ เสียงเกมเนี่ยชัดแจ๋วเลย ได้ยินตั้งแต่ต้นจนจบแต่เสียงฉันหายไปไหน ไม่รู้ ไม่มีใครทราบ ฉันมารู้ตอนที่ว่ากำลังจะตัด เอ๊ะ ทำไมได้ยินแต่เสียงเกมอ่ะ ฉันพูดมากตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ เสียงฉันหายไปไหน แต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไรเธอ อัดใหม่อีกรอบ มาดูความสามารถของธนูแลนด์มาร์กนะ เมื่อเริ่ม turn ของเราก็จะมีโอกาส 75% ทอยเต๋าและทำการยิงธนูแลนด์มาร์ค เมื่อเราตกที่ธนูแลนด์มาร์ค มันก็จะมีโอกาส 80% ยิงลูกเต๋าต่ออีกครั้ง ธนูแลนด์มาร์คในขณะที่เรายิงนะ มันจะคุมเต๋าแม่นยำ 100% เราสามารถยิงธนูแลนด์มาร์คได้มากสุด 3 ดอกบนแผนที่ ถ้าเรายิงไปตกพื้นที่ว่างพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม มันจะกลายเป็นแลนด์มาร์ค ถ้ายิงไปตกแลนด์มาร์ค มันก็จะทำการป้ายสี ถ้าใครเคยเล่นอาร์ทิมิส จะรู้ปาฏิหาริย์ตำนานนี้ดี ธนูแห่งการแกง ใช่เธอ แกง มันแกงจริง ไม่เหมือน ไม่ใช่ไม่เหมือน ไม่ต่างจากพี่แจวอนนะปัจจุบันนี้เลย มันคือการแกง แล้วธนูแห่งการแกงอ่ะ ได้ส่งต่อไปหาไนกี้ และวันนี้มันมาเป็นจี้ ก็มาดูซิว่า เนี่ยยังจะแกงอยู่ไหม ฉันจะเอามาเล่นกับพี่แจวอน มาเลย มาดูเลย ว่ามันจะเป็นคอมโบแห่งการแกงหรือเปล่า
มาดูกัน
เกมแรกก็มาเจอกับน้องพุดดิ้ง
เย่ได้เล่น
ได้เล่นคนแรก น้องพุดดิ้งมีโดนไหม มีเนรเทศเหรอ โอเคเธอ ไม่มีกันวิก เห็นไหมล่ะ เห็นไหม เห็นไหมเธอ ตำนานแห่งการแกง
2
แล้วมันก็มาอยู่กับพี่แจวอน เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
ทอยสอง เดี๋ยวจบเกมนี้จะไปเปลี่ยนเต่าด้วย ได้อยู่ มีโอกาสอยู่ ทอยเบิ้ล ชาร์จ
12 เลือกเมืองที่ต้องการได้
อ่ะ แกงแล้วหนึ่ง มันไม่ใช่แค่หนึ่ง มันแกงถึงสอง รอรุ้น turn ถัดไป หวังพึ่งเลย ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ถ้าน้องเขาถอยหลังมา
เมืองถูกยึดไปแล้ว
หวังว่าจะไม่โดนตีนแมว อันเนี้ย มันเรียก bug ไหมเธอ เธอดูดิ น้องพุดดิ้งเขาตัดเมืองที่เป็นพื้นที่จันทราไปแล้วอะ แต่ว่ามันไม่หาย
แลนด์มาร์ค
แล้วก็มันไม่ขึ้นด้วยนะว่า พื้นที่จันทราเป็นเมืองไหน ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กไหม แต่เกมเนี้ยเราชนะละ ด้วยน้องพุดดิ้งทอยเบิล
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สำหรับพี่แจวอน ควรอยู่เป็นตำนานการแกงต่อไปเธอพักพี่เขา เราเอาธนูเนี่ย มาเล่นกับป้าดีกว่า จี้เครื่องรางก็จะมีบัตรเชิญหลุมดำ รองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะ หมวกอาร์คชิล ป้าเป็นสายวิกได้เลยถ้าใส่ธนูของอาร์เทมิส ป้ายสี เก็บนาฬิกายึดพื้นที่ หรือจะเล่นล้มจากการขังกงก็ได้ มาดูกันว่าเกมนี้เราจะเจอใคร ก็มาเจอกับคีมุนนะ สิ่งที่ต้องทำเก็บนาฬิกาเพื่อให้รอดจากตีนแมว
จะได้เล่นก่อน
แต่ถ้าเราเจอเตะ ยังไงก็เจอตีนแมวอยู่ดี จี้เครื่องรางเขามีหมวกดิชาร์จ รองเท้า super dimension วีหุ่นไล่กาฟองสบู่ แป้นลาดตะเวนวาร์ป ต้องมาดูกันว่าเริ่ม turn น่ะ เราอะจะยิงธนูไหม ธนูที่เปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะนะ
2
แต่ มันจะแสดงผลไหม มีโอกาสแพ้วิกเหมือนกันนะ
แลนด์มาร์ค
ต้องลุ้นรองเท้ากักขังยูนิคอร์น หวังพึ่งเลย หรือไม่ก็ธนู ยิงไปที่10แล้วก็ วิน่าจะยิงธนูไปที่10ได้อยู่ โอเคเธอธนูแสดงผล ยิงไปที่10ถ้าเลย11ก็ไม่เป็นไรนะ วางกับดักไว้ เกาะล้างก่อน มันน่าจะไม่เด้งไหมเพราะติดโล่ turn แรก งั้นทอย10เธอ วี warp ปะเนี่ย ถ้า warp จะได้เก็บนาฬิกา
ดวง
เสียดายอะไม่ warp ต้องทอยเบิ้ลเบิ้ลละ ทอยเบิ้ลเบิ้ลเองเลย
เลือกพื้นที่
สุดท้ายขอเบิ้ลได้ไหม โอเค แบบนี้ถือว่าดี ได้นาฬิกา ยิงธนูไป12
12
ยูนิคอร์น
มาร์ค
เธอคิดว่ายูนิคอร์นจะแสดงผลไหม
ต้องการเลย
ไม่แสดงอ่ะ เชิญสลายการป้องกันมาก่อน หลุมดำของเรา มันยากตรงนี้แหละ ขอหนีมาให้ไกล เสียดายเมื่อกี้เนี้ยที่หลุมดำหรือกับดักไม่แสดงผล ไม่อย่างนั้นเราได้ยิงธนูต่อนะ ทอยเบิ้ลเลยเธอ
9
เราวาร์ปแล้วนะ แต่มันสองจิตสองใจอะว่าจะไปเก็บนาฬิกา หรือจะยังไง มาลุ้นการยิงธนู มันคือธนูแห่งการแกงเหมือนกันนะเธอ ขอยิงไปที่9
9สร้างแลนด์มาร์ค
ดีนะ ที่เราอะทำให้คีมุนทอยเต่าเพี้ยน ไม่อย่างนั้นลายสี่มีโอกาส
2
ที่จะไม่รอดจากการแพ้วิก มันทำให้เราเล่นวิกได้จริงๆนะเธอธนูของอาร์เทมิสน่ะ ช่วยเรื่องการสร้างแลน ช่วยป้ายสีได้ ถ้ามันไม่แกงอ่ะฉันถือว่ามันเป็นจี้เครื่องรางที่ดีตอบโจทย์เหมือนกันนะ แต่สิ่งที่แกงฉันอีกอย่างหนึ่งคือ การป้องกัน แสดงผลไม่ได้ทำไมไม่แสดงตั้ง 80% น่ะ อย่าบอกว่าเจอดูด50คิดนะ อธิษฐานในใจ กดคู่12ไปก่อน ธนูของเราไม่แสดงผลนะ ไปเก็บนาฬิกา เพิ่มความสาวความสวย วางกับดักไว้ที่เดิม อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวฉันต้องยิงธนูมาลายสี่
ตาฉันแล้ว
ไม่อย่างนั้นน่ะ เราแพ้วิกแน่ ยิงธนู 80% จะแสดงผลให้ป้าไหมกดคู่เพื่อความแม่นยำนะ4
4
ครั้งถัดไปเดี๋ยวฉันจะ วาร์ปลงที่ธนู การป้องกันเขาหมดเหรอ
เย้ ตาฉันแล้ว
แต่เมืองเรามันไม่ค่อยแพงเลยนะ จบวิกได้นะ
12
อย่าทำเป็นเล่นจบวิกได้อยู่ วางกับดักไว้ข้างหน้าละกัน หลุมดำขอวางไว้ ตรงเนี้ยไม่ให้เขาเหาะมา เพื่อทำการโจมตีเรา เรายิงธนูไปที่2ได้อยู่เธอจบได้นะ ถ้าธนูไม่แกง
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
ยิงธนู2หลุมดำอย่าแกงนะ ขอร้อง
2
ย้ายหลุมดำมาเกาะล้าง ทอยเบิ้ล2เก็บนาฬิกาด้วยเพื่อความปลอดภัย ยิงไปที่2อีกครั้งหนึ่ง
2สร้างแลนด์มาร์ค
เราจะ ทำยังไงดี เชิญไหม หรืออะไรยังไง เชิญก็ได้เธอ แล้วครั้งถัดไปเนี่ย ทอย เบิ้ล ไม่ต้องทอยเบิ้ลก็ได้ ยิงธนูเลย ยิงไปที่12เราสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะจบคูณ2หรือคูณ3แต่เพื่อความชัวร์ยิงไปที่12เถอะ วาร์ปของป้าก็อย่าไปไว้ใจมันแกงได้เหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวธนูแลนด์มาร์ค ถือว่าเป็นจี้เครื่องรางที่ดีนะ ช่วยสร้างแลนด์เอาไว้ใช้ป้ายสี สายล้มก็ใช้ได้นะแต่ว่ามันอาจจะทำให้เสียจังหวะการโจมตี แต่มันก็ช่วย เพิ่มโอกาสในการเล่นให้เราแบบจังหวะไหนมันล้มกันยาก หรือมันมีโอกาสที่จะชนะวิก ใช้ธนูแลนด์มาร์คช่วยในการยิงไปสร้างแลนด์มาร์คยิงไปป้ายสีได้เลยมันถือว่าเป็นจี้เครื่องรางที่ น่าสนใจนะคลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ